สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับ Kampoo Channel กันเหมือนเคย วันนี้เนี่ยเดี๋ยวก้ามปูนะก็จะมาสอนตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือสูตร ที่เรียกได้ว่า อืม ยืดนะคะ แผ่บางอันนี้ก้ามปูทำเนื้อแน่นไปหน่อยนะ ค่ะ เนื้อมันก็จะเนียนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ทำจากผงทำสลามเลยนะคะ ผงทำสลามของที่ก้ามปูผสมเนี่ย วันนี้ก้ามปูจะมาสอนนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ โอเคไปดูเลย ในท้ายคลิปจะมีอะไรปริศนาด้วยนะ ก็อย่าลืมดูให้จบกันด้วยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยค่ะ นี่นะเนื้อมันเนียนมากอ่ะ นี่ค่ะ จะให้ดูเนื้อ โอเค ถ้างั้นพร้อมแล้วไปดูจริงๆเลย โอเค นี่เลย นี่ก็คือหน้าตาสลามนะคะ ที่ก้ามปูสอนนะในวันนี้ เอ่อ ก็อันดับแรกเราก็จะใส่เป็นแป้งโยคีลงไปก่อนเลยนะคะ สองช้อนนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นแป้งโยคีนะ จากนั้นนะคะให้เราใส่เป็นนี่เลยนะคะ ก็จะเป็นผงหอมสีจันทร์นะคะ ค่ะ หนึ่งช้อนนะ แล้วก็ก็จะใส่เป็นเอ่อ ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น นี่จำได้ไหมเอ่ย ที่ก้าปูเคยสอนนะคะ ผงบำรุงสลาม ใครไม่มีไม่เป็นไรเลยนะคะ ใส่เป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า ค่ะ ก็จะเป็นเจ้าเบกกิ้งโซดานะคะ ก็ใส่ลงไปได้เหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปเพียวๆเลยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะตักลงไปนะคะ ใส่ใส่ไปช้อนน้อยก็พอนะคะ ไปช้อนน้อย ค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันมีความเด้งนะคะ แล้วก็ทำให้สลามมันเป็นเร็ว ถ้าใส่มากเกินไป จะทำให้สลามเราอ่ะเด้งมากเกินไปนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งมันนะคะ นี่ค่ะแป้งมันนะ เราจะใส่ด้วยกันทั้งหมดสองช้อนนะคะ ก็เราก็ตักลงมาเลยนะคะ ใส่ลงมาช้อนที่หนึ่งนะคะ มันจะทำให้ไอตัวสไลม์เราเนี่ยเนียนขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มใส่เอ่อกาวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบทำสไลม์กันเลยนะคะ โอเค ก้ามปูก็ใส่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะผสมสีตามใจชอบได้เลย หรือไม่ผสมก็ได้นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวก้ามปูขอไปผสมสีก่อนนะ ค่ะ วันนี้ก้ามปูใส่สีม่วงแล้วกันนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงก็เยอะแล้วแหละนะ เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะเข้มมากอะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาขั้นตอนการผสมน้ำยานะคะ ให้มันเป็นน้ำยาเนาะ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปเพียวๆเนี่ย อาจจะทำให้สไลม์มันแข็งหรือมันพังได้นะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ค่ะ ก็ใส่ลงไปสามช้อน ที่เห็นใส่ลงไปสองช้อนใช่ไหม แต่ว่าช้อนแรกเนี่ยมันล้นด้วยนะคะ ก็บัวก็เลยให้มันเป็นสามช้อนไปเลยเนาะ ค่ะ จากนั้นเนี่ยให้เราใส่ผงทำสไลม์ลงไปนะคะ เป็นปริมาณสามช้อนเท่ากันเลยนะคะ ถ้าเราจะทำเท่าไหนก็ต้องใส่เป็นปริมาณเท่านั้นไปเลยนะคะ มันถึงจะเป็นเนื้อที่ออกมาดีนะคะ แต่ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็เนื้อเป็นแบบไม่ดีอะเนาะ ค่ะ เมื่อคนจนน้ำยาเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็จะมาเทใส่ เอ่อ กาวที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ค่ะ คนนิดๆนะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนนะคะ สีสวยมาก ค่ะ แล้วเราก็จะใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ โอเค ตอนนี้นะคะก็จะเป็นสลามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาเล่นนะ โอเค แล้วก็นวดสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ออกมาเล่นนะ เนื้อมันก็จะเป็นเนื้อที่ดีปกติเลย แต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะเนื้อดีไม่มากนะ เพราะว่าเนื้อมันแน่นนะตอนนี้อะนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือเนื้อที่เราได้นะคะ แผ่บางได้นะคะ ยืดด้วยนะคะ ค่ะ ก็ยืดอย่างนี้ จะบอกว่า เปิดเผยไอ้นี่แล้วนะ เซอร์ไพรส์อ่ะ ที่ Kampoo บอกไว้ Kampoo มีใส่ผง ผงไอ้นี่ลงไปด้วยอ่ะ ผงที่ Kampoo สอนวันนี้เผื่อทุกบางคนอาจจะไม่มีเนาะ Kampoo จะมาจิ้มให้ฟังกันนะ คืออันเนี้ย Kampoo บันทึกเป็นแบบภาคนะคะ ในแอปนะ มันก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียง Kampoo ในคลิป เพราะว่า Kampoo ปิดเสียงที่ Kampoo พากตอนแรก อาจจะไม่เข้าใจก็บลาบลาบลานะคะ ไม่เป็นไร ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็ถ้าถึง แปดพัน แล้วเนี่ย อย่าลืมมาร่วมเล่นกิจกรรมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ลองเสี่ยงดวงดูนะ โอเคนะ รางวัลเนี่ยมีสองรางวัลนะคะ เป็นรางวัลที่ Kampoo ไปซื้อมานะคะ Kampoo ประดิษฐ์เองแค่หนึ่งอย่างแหละนะ หนึ่งอย่างนั้นก็คือ จุดไม่บอก ค่อยไปลุ้นเอาตอน แปดพัน ละกันนะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย